ไปดูทีมงานเราหาหนูอีกแล้วครับผม ไม่รู้จะได้ไม่ได้ นะครับ ไปดูแล้วครับไปดูแล้วครับรถก็เต็มอุ้มแล้วครับ สงสัยจะเอาให้หมดเอาเอา เอา โอ้มีน้ำมีน้ำ โอ้ขี้ตม รถก็เต็มอุ้มแล้วครับ เอ้ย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  ได้แล้ว โอ้ตาตีได้แล้วหนึ่งตัวนะครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อะกอมขึ้นที่พอถือว่า ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ สงสัยจะมีตัวเดียวมั้ง ไป มีตีขากันด้วยอะ มันจะมีอีกไหม หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงแล้วครับผม เต็มอุ้มแล้วได้สองอุ้มครับ สี่ไร่นาคุณยายไทย นะครับผม ตัน ตันหก ไร่ละ หกร้อยโล เฮ้ย ไร่ละห้าร้อยโล ไม่ถึงด้วย สี่ ไร่ละสี่ร้อยโล
ไว้ งั้นต้องใส่หลายคือไหนพูดแต่ยังไง ต้องไหนสามบุตรใช่ไหม บ่ถึงถึงสามบุตร
ได้สองอุ้มเองนะครับ อย่าไปตีขาตาตีน้ำเลย
ว่าว่าสิตัดเล็บให้นะเล็บยาวตัดเล็บออกนะ
<laughs>
ไม่ยากไง บ่เห็นเล็บยาวผมมาสิเจ๊ผมมาสิตัดเล็บแล้ว
ไปลงไหนเนี่ย ปูผ้าไว้ยัง เดี๋ยวไปลงบ้านบ้านบ้านเกษตรครับบ้านเกษตร ขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม